สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวัน เสาร์นะคะที่ 16 สิงหานะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 110 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุด พระสมเด็จสวยๆนะคะ เป็นแบบไม่มีกรอบนะคะ แบ่งปันองค์ละ 200 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ สนใจองค์ไหน ก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ แบ่งปันในราคาเบาๆนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยค่ะ องค์ที่ 1 นะคะ จะเป็นสมเด็จ เป็นทาทองนะคะ จะเป็นเกศบัวตูมนะคะ หมายเลข 1 นะคะ ไปนะคะเป็น หมายเลข 2 นะคะ หมายเลข 2 นะคะ จะเป็นสมเด็จ ปกโพนะคะ เป็นสมเด็จปกโพค่ะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข 3 นะคะ 3 ก็จะเป็นปกโพนะคะ เนื้อหาสวยๆนะคะ เม็ดมวลสารชัดๆนะคะ เม็ดดำเม็ดแดงนะคะ พิมพ์ทรงสวยๆเลยนะคะ หมายเลข4ค่ะ หมายเลข4นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลข5นะคะ คาบไข่นะคะ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆสวยๆเลยนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ เป็นรูปเจดีย์นะคะ หมายเลข6ค่ะ นี่นะคะ เกศทะลุซุ้มสวยๆนะคะ หมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นะคะ แบ่งปันนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ องค์ละ200 บาทนะคะ หมายเลข8ค่ะ จะเป็นลงรักนะคะ ทาทองนะคะ หมายเลข8นะคะ 9ค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลังก็จะเป็นตัวเลขนะคะ26นะคะ มีอยู่1องค์นะคะ หลังจะเป็นตัวเลข26ค่ะ หมายเลข10ค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะ จะเป็นเนื้อน้ำมันนะคะ หลังจะเป็น2404ค่ะ หมายเลข11ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ พิมพ์ใหญ่ๆสวยๆนะคะ หลังก็จะเป็นคลื่นนะคะ 12ค่ะ หมายเลข12นะคะ หมายเลข13นะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะคะ 14ค่ะ หมายเลข14นะคะ15นะคะจะเป็น บางขุนพรหมนะคะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ หมายเลข16ค่ะ นี่นะคะเนื้อหาเก่าๆแห้งๆนะคะสวยๆเลยนะคะ หมายเลข17ค่ะจะเป็น สมเด็จ น่าจะเป็นขาโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดบอกพิมพ์ผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็นบางขุนพรหมนะคะ หมายเลข17นะคะ18ค่ะจะเป็นสองหน้านะคะเป็นสมเด็จสองหน้าค่ะ เป็นสมเด็จสองหน้านะคะหมายเลข18ค่ะ หมายเลข19นะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ ฝังเม็ดพระธาตุนะคะ เป็น เม็ดใสๆนะคะ 20ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลข21ค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ22นะคะ จะเป็นสมเด็จ เกศชัยโยนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็น9ชั้นนะคะ หมายเลข23ค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ 24นะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อกระเบื้องนะคะ เป็นสีขาวนะคะ เป็นสมเด็จไม่ตัดขอบนะคะ เป็นสมเด็จขนมเปี๊ยะนะคะ 25นะคะ จะเป็นสมเด็จทาทองนะคะ เป็นวังหน้านะคะ หลังก็จะเป็นค้าขายร่ำรวยสมเด็จโตนะคะ สร้างถวายร5นะคะ 2411ค่ะ 26ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ 26เป็นสารพัดนึกธาตุพนม 2401 ขั้วโตนะคะ 27นะคะ จะเป็นสมเด็จไพ่ตองนะคะ เป็นสมเด็จไพ่ตองนะคะ หลังจะเป็นมั่งมีนะคะ มั่งมีโชคสมเด็จโตนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 28นะคะ 28นะคะ จะเป็นสมเด็จ5นะคะ สมเด็จ5องค์นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 28 องค์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปในวันถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ